สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่3นะครับเดือนธันวานะฮะแล้วก็ วันนี้ก็ถือว่า บางท่านก็ทำงานนะครับก็ลุยสู้ต่อนะฮะมีงานช่วงนี้ถือว่าโชคดีนะฮะเพราะว่าคนก็เริ่มที่จะเปลี่ยนงานนะฮะบางคนออกจากงานในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะครับจะออกด้วยทางตรงก็คือออกเองหรือว่าออกทางอ้อมก็คือไม่อยากออกแต่ว่า บริษัทเขาผลักดันให้ออกมานะครับก็มีนะครับเริ่มเยอะแปลว่าตลาดคนหางานเริ่มเยอะนะครับใครที่มีเก้าอี้ในการทำงานนะฮะหรือว่ามีที่นั่งในการทำงานอยู่หรือมีตำแหน่งในการทำงานอยู่ก็ถือว่าถ้าเป็นช่วงนี้ก็โชคดีนะครับก็ กอดเก้าอี้ไว้นะฮะเดี๋ยวปีหน้างานจะเริ่มที่จะวุ่นวายวุ่นวือนะฮะตำแหน่งหรือคนจะหางานเยอะเป็นพิเศษอีกนะครับโอเคนะครับแล้วก็วันนี้มีเรื่องงามยามดีนะครับวันนี้คือเรื่องของ1ร่างกายครับ เสื้อผ้าหน้าผมครับใครที่แบบอยากจะเปลี่ยนสีผมตัดผมตัดเล็บอะไรก็ตามนะครับวันนี้วันดีนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมเขาเรียกทำสวยทำหล่อนะฮะเข้าร้านเสริมสวยนะครับแล้วก็ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ใส่เสื้อผ้าใหม่นะครับ แต่ใครมันจะซื้อทุกวันเนาะ แต่เอาตามเรื่องแล้วกันบางคนเขาเดือนหนึ่งซื้อหนหนึ่งบางคน 2-3 เดือน 4-5 เดือนแล้วแต่นะฮะก็เรียกว่าใช้ของใหม่ๆในวันนี้ได้หรือซื้อของใหม่ๆในวันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาอย่างคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การไหว้พระทำบุญนะครับสร้างกุศล หรือไม่ก็อธิษฐานจิตนะครับขอพรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วไม่ก็เขาเรียกว่าทำการมงคลเกี่ยวกับศาสนาก็ได้นะครับวันนี้เราจะเห็นหลายๆแห่งนะครับอาจจะมีพิธีนะหรือว่ามีการปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ยนะคือกิจกรรมทางศาสนาวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีหรือฤกษ์ที่ดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝึกจิตนะครับ ภาวนาอะไรก็ตามสะดวกนะฮะนี่คือฤกษ์ของวันนี้นั่นเองนะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับนี่ฮะ2เรื่องเด่นที่สุดนะครับในดวงนะครับนี่นะฮะในช่วงนี้คุณก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับนี่ฮะ2เรื่องเด่นที่สุดครับนี่ชัดมันอ่านเนี่ยครับในเดือนนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเดือนนี้มันมี ดาวทั้งอาทิตย์นะครับย้ายช่วงกลางของเดือนดาวศุกร์ย้ายวันที่1ธันวาดาวพุธนะฮะโคจรถอยหลังกลับมาในช่วงวันที่6เลยครับเดือนธันวาแปลว่าดาวย้ายหลายดวงเนี่ยครับ มันก็จะมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นฮะดาวดวงนี้เด่นเรื่องเงินดาวนี้นะครับเด่นเรื่องงาน ผมก็เลยประมวลผลนะครับดาวย้ายทั้งหลายเนี่ย มันมีเรื่องดีๆอะไรให้กับเรานะฮะสองเรื่องนะครับก็เลยคัดสรรมาปุ้งมาคุณจะได้ฟังคลิปนี้นะครับมันจะได้เห็นชัดเจนนะฮะ เรื่องอะไรต้องระวังอะไรพวกนี้คือเอาไว้ที่หลังเอาเรื่องเด่นๆดีๆที่จะได้เป็นพิเศษนะครับนี่ฮะสองเรื่องนะครับลองเข้าไปดูได้นะฮะดูของเราก็ได้หรือดูของแฟนเราก็ได้นะฮะแล้วหลายคนฮะก็ดูของแฟนกับของลูกนะครับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงี้นะฮะ แล้วก็ถ้าดูเปอร์เซ็นต์นะ ของแฟนกับของลูกนะฮะหรือว่ากับของคุณพ่อคุณแม่นะฮะ คนชอบดูให้กับแฟน มากที่สุดอันดับหนึ่งครับของลูกก็รองมาของคุณพ่อคุณแม่ก็ตามมาที่หลังนะฮะ เนาะโอเคอาจจะเป็นเพราะว่า โอเคคนเรามีแฟนนะฮะโอเคบางคนมีลูกกับบางบ้านไม่มีลูกนะครับ หรือบุปการีบางทีเราก็เห็นว่าท่านก็อยู่บ้านของท่านนะครับก็เลยโอเคเดี๋ยวท่านก็อยู่ของท่านไปนะครับไม่คงไม่มีกิจกรรมเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรนักเลยฮะเราก็ดูให้แฟนนะครับโอเคนะตามสะดวกครับต่อมาครับเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้และก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือเลข4ฮะ เริ่มที่4นะครับต่อมาคือเลข2นะฮะต่อมาคือเลข7นะครับสุดท้ายครับคือเลข9นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆนะฮะคือเลข6นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีขาวนะครับสีต่อมาคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาคือสีส้มนะครับและสีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ดีพิเศษครับคือสีม่วงครับ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะฮะหรือว่ามักไม่ค่อยใช้คือสีฟ้านะครับสีเดียวนะครับ มันมีคำถามหนึ่งนะฮะที่เพื่อนๆมักถามกันบ่อยนะครับ การซื้อบ้านมือสองนะฮะหรือการเข้าไปอยู่บ้านมือสองนะครับ จะซื้อหรือจะเช่ากันนะฮะเขาบอกว่า ถ้าบ้านหลังนั้นนะฮะมีประวัติอะไรที่แบบแรงๆนะครับเช่นมีคน เสียชีวิตนะครับในบ้านนั้นนะฮะเขาบอกว่าคลื่นของคนที่ เสียชีวิตนะฮะคลื่นพลังงานบางอย่างมันยังคงอยู่นะครับบางคนบอกเป็นวิญญาณหรือเปล่าบางคนก็ไม่ใช่นะฮะบางทีก็อาจจะเป็น คลื่นความโศกเศร้าก็ได้นะครับหรือว่าคลื่นพลังงานของคนป่วยไข้ไม่สบายนะครับบางทีมันยังอยู่นะฮะเขาเลยบอกว่าเวลาที่ได้ อยู่บ้านใหม่นะครับหรือถ้าสมมติเราซื้อเนี่ยก็ง่ายหน่อย เขาก็ให้เปลี่ยนหรือรีโนเวทใหม่ให้เยอะที่สุดนะฮะถ้าเรารู้และสืบทราบได้ว่า ที่นี่นะครับมีเหตุให้คน มาอยู่แล้วมักจะป่วย มาอยู่แล้วมักจะ เสียนะฮะก็มีนะครับบางบ้านนี่เขาอยู่มา 30-40 ปีนะฮะไม่รู้กี่รุ่นแล้วก็มีนะฮะ เช่าขายขายเช่าอะไรนะฮะแล้วมักจะมีเหตุการณ์คล้ายๆกันมันก็เกี่ยวนะ ถามว่า มันเกี่ยวในรูปแบบไหนนะฮะถ้ามองเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะฮวงจุ้ยเขาก็มองได้ว่า อาจจะมีมุมที่ ทำให้ชีวิตมันหดหู่ก็ได้นะฮะหรือว่าผนังนู้นนะครับหรือว่ามุมของห้องนู้นห้องนี้อะไรนะฮะมันทำให้ป่วยไข้ไม่สบายได้ก็มีนะฮะถ้าเหมือนกับว่าถ้าวางจัดตำแหน่งนะครับของ ห้องนอนของห้องน้ำของห้องที่อยู่อาศัยนะครับ ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัย ในระยะเวลาหนึ่งนะครับก็คือนานหน่อยนะฮะ ป่วยไม่สบายนะครับหรือว่าจิตตกซึมเศร้าได้ก็มีนะครับบางบ้านเคยเห็นไหมฮะแบบเข้าไปปุ๊บโอ้รู้สึกแบบขนลุกเลย หรือบรรยากาศมันหดหู่จังเลยนะฮะเขาอาจจะไม่ได้แบบเปิดไฟ สว่างก็ได้นะฮะแต่ว่าบรรยากาศของใช้ของผนังของหน้าต่างของอะไรมันดูหดหู่นะฮะแล้วพอไปอยู่นานๆแล้วจิตมันเศร้านะครับมันมองในมุมของวิทยาศาสตร์ก็ได้นะแต่โดยรวมนะฮะเขาบอกฮวงจุ้ยไม่ดีนะฮะมันจะเป็นเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าจิตตก แล้วมันก็เกิดอาการป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าบางคนบางบ้านนะฮะมันมีนะฮะข่าวที่คนไปอยู่ที่นี่มักจะ เรียกว่าทำร้ายตัวเองนะฮะจนเสียนะครับเนี่ยก็แล้วพอรุ่นต่อมามาอยู่นะฮะเช่าบ้านเช่านะฮะก็มาทำแบบเดียวกันอีกนะฮะก็มีนะครับเป็น3รุ่นเลยนะบ้านหลังเดียวกันนะฮะเขาก็เลยมองคนเขาก็เลยบอกโอ้ มันคงมีอะไรที่ไม่ดีอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าหลักฮวงจุ้ยเขาก็ให้เปลี่ยนเลยนะทุบผนังออกหรือว่าบางคนก็จะเปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่บางคนก็เอาอาจารย์มาอยู่นะครับเอาอาจารย์ มาจัดฮวงจุ้ยใหม่นะครับก็แปลว่าหลักๆเลยคือถ้าบ้านหลังนั้นนะฮะ มันมีเรื่องไม่ค่อยดีจะเป็นมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะฮะอยู่แล้ว ทำไมล้มละลายตลอดเลยอาจจะไม่ได้แบบถึงชีวิตนะฮะแต่ว่าอยู่แล้ว คนในบ้านนะฮะล้มละลาย ธุรกิจเสียหายนะครับจนย้ายออกไปคนมาอยู่ใหม่ก็อยู่ดีๆก็ล้มละลายนะฮะก็มีนะฮะบ้านแบบนี้ก็มีนะฮะคือเขาก็มองว่าฮวงจุ้ยไม่ดีครับเพราะว่าถ้าอยู่แล้วควรจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับถ้ารู้ประวัตินะฮะนี่คือสิ่งที่บอกไว้นะครับ มันทำให้ส่งผลอะไรอย่างนะฮะถ้าเรารู้สึกได้ว่า เราอยู่บ้านของเรานะฮะปัจจุบันเนี้ยแล้วรู้สึกอยู่มา 3 4 5 ปีหลังนะฮะชีวิตมันดิ่ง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 นะฮะ เปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่นะก็อย่างน้อยก็จัดตู้โต๊ะเตียงอะไรใหม่ก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีกำลังในการที่จะไป เชิญนะครับซินแสมาดูนะครับเราก็ทำให้บ้านให้โล่งให้โปร่งก่อนนะฮะก็บอกอย่างแรกเลยนะบ้านที่มันโล่งโปร่งแสงเข้าลมเข้านะครับได้ทุกซอกทุกซอยเนี่ยมันทำให้เปลี่ยนฮวงจุ้ยแรกเปลี่ยนแล้วนะครับอากาศหรือบรรยากาศข้างในนะฮะอย่างที่สองก็ง่ายๆคืออะไรที่มันไม่ใช้ โละออกมานะครับโละออกมา การจัดฮวงจุ้ยนะครับก็สัมพันธ์เหมือนกันนะฮะหรือว่า จัดตู้โต๊ะเตียงอะไรใหม่ให้มันมีบรรยากาศอะไรบางอย่างใหม่ๆนะฮะมันก็จะไปกระตุ้นนะครับในเรื่องของเงินทองโชคลาภการงานนะครับให้มันฟื้นเข้าไปอีกรอบนึงได้นะครับ โอเคนะฮะพอเห็นภาพนะ ไม่จะเป็นบ้านหรือร้านค้านะฮะร้านค้าถ้าเรารู้สึกว่า เราจัดทุกอย่างแล้วนะจัดโปรโมชั่นทำการตลาดอะไรทุกอย่างแล้วแล้วก็ลองอีกอย่างแล้วกันนะครับก็คือลองปรับ นะครับร้านใหม่นะฮะ จัดเอา เชลฟ์ต่างๆขยับไปขยับมาให้มันดูน่าเข้าขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแสงสว่างให้พออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่แนะนำนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆช่วงนี้ถามกันบ่อย อาจจะ กำลังจะซื้อบ้านใหม่กำลังจะเช่าบ้านที่อยู่นะครับและส่วนใหญ่ก็ไปบ้านมือสองนะฮะก็จะมีคำถาม question mark คำถามแรกเลยว่า ทำอะไรไหมเพราะว่า ประวัติแปลกๆของบ้านหลังที่ตัวเองจะอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะผมก็ขอตอบในคลิปนี้เลยนะฮะ กับเพื่อนๆที่ถามมานะฮะก็คือไม่ได้ทำคลิปแยกนะครับเพื่อนๆที่มาดูดวงรายวันก็อาจจะฟังผ่านๆก็ได้นะฮะหรือว่าได้เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับเผื่อที่ จะมีบ้านของตัวเองบ้างหรือใครที่อยู่รอบตัวเขาจะซื้อบ้านบ้างศึกษาประวัติของบ้านดีๆนะจริงๆมันเกี่ยวข้องด้วยนะฮะอยู่แล้วเป็นอย่างไรนะฮะ ถ้าหลังไหนที่อยู่แล้วชีวิตแบบตกดิ่งๆแล้วผ่านมาหลายรุ่นก็ตกดิ่งๆหรือร้านไหนที่ทำไมคนมาเช่าแล้วเจ๊งตลอดเวลาเลยนะฮะ เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะฮะยังไม่ต้องไปจัดอะไรใหม่เลย เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะครับถ้าจะไม่ต้องซื้อเพราะว่าถ้าคุณจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาเนี่ย ลองสืบประวัติได้ลองสืบประวัติก่อนนะ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับโอเคนะฮะ จบครับ ประมาณนี้ฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าได้ฟัง ช่วงนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราดูดวง12ราศีขอบคุณ Super Thanks นะครับทุกๆวันทุกๆเวลาที่มอบให้ครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ได้เข้ามาเจอมาพบมาคุยกันนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้ทำคลิปให้ชมทุกวันนะครับไปแล้วฮะ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลครับพิจิกธนูครับเริ่มที่ตุลนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีในการจัดการเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนทำสิ่งใดวันนี้ลุยเต็มที่นะฮะบางทีเราไม่ได้ทำงาน แล้วก็เราก็ไม่ได้มีธุรกิจแล้วเราก็ไม่ได้มีครอบครัวมันดูเหงาๆกันนะทำอะไรดีอะไรในดวงนะฮะ ก็ทำอะไรสิ่งที่เราอยากทำนะฮะคุณอยากดูหนังฟังเพลงอยากไปเที่ยวอยากไปทาน อยากไปอะไรก็ตามเลยชีวิตอิสระนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ชาร์จแบตนะครับบอกการชาร์จแบต บางทีไม่อยากทำอะไรเลยนะ อยากจะ อยู่นั่งดู ท้องฟ้าดูอะไรก็ตามสะดวกครับวันนี้เป็นวันที่ตามใจตัวเองดีเป็นพิเศษนะฮะประการแรกครับดาวประจำตัวโคจรมาเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งแข็งแรงนะครับ ในความเรื่องในกำลังใจของตัวเองมีนะครับข้อ2ครับดาวพระจันทร์คือกิจกรรมหรือภารกิจของเราครับโคจรมาเกษตราธิบดีมันก็มีเรื่องต่างๆที่เราต้องคิดต้องเครียดแต่เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับเรื่องที่3ครับดาวอังคารนะฮะคือดาวการเงินโคจรมาเกษตราธิบดี แปลว่ามันก็จะมีสัญญาณดีๆที่เกี่ยวข้องกับเงินทองนะครับทำให้โอเคเราก็ ชื่นใจนะครับในเรื่องเงินทองหรือว่าได้ซื้อของที่ถูกใจนะครับแปลว่าวันนี้ ถึงแม้อารมณ์หรือความรู้สึกจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ ผลของมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับหรือว่าสิ่งที่ทำจะไปไหนก็ตามก็ถือว่าแนวโน้มมีความสุขเป็นพิเศษนะฮะ ดาวพฤหัส อันนี้ดาวเด่นนะฮะโคจรเล็งนะครับพฤหัสเนี่ย เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยเหลือไอเดียปัญญา การแก้ปัญหานะครับโคจรเด่นแสดงว่าช่วงวันนี้ถ้าคุณอยากทำอะไรเป็นพิเศษ แนวโน้มสำเร็จแล้วก็มีข่าวดีๆนะครับประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของ นอกจากเรื่องของ การงานนะครับแล้วต่อมาการเงินนิดนึงนะครับอย่างที่บอกว่าได้ซื้อของที่ถูกใจนะครับ ช่วงนี้มีดวงของการได้ซื้อนะครับแล้วก็ได้ของขวัญของรางวัลของพิเศษหรืออย่างน้อยมีอะไรที่มีความสุขนะครับมีคนอาจจะแฟนพาไปเที่ยวแฟนพาไปทานหรือใครนะครับมาช่วยเหลืออะไรก็ตามเนี่ยแปลว่าวันนี้เรื่องเงินถ้าได้ซื้อของก็ได้ของที่เราพึงพอใจนะครับ แปลว่าวันนี้จะมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะฮะ ต่อมาครับนอกจากเรื่องเงินทองแล้วนะฮะก็เป็นเรื่องของความรักนะครับทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้ดีนะครับการพบเจอพูดคุยปฏิสัมพันธ์ในรูปต่างๆนานาความสุขดีครับมีโอกาสที่จะแก้ปัญหาแก่กันและกันได้นะครับมีโอกาสที่จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามแล้วประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตคู่นะฮะสำหรับคนที่ทั้งโสดและไม่โสดแล้วกันนะผมมองว่าดาวความรักช่วงนี้ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจเดี๋ยวก็เคลียร์จัดการได้ สิ่งที่ระวังนิดนึงฮะช่วงนี้แฟนอารมณ์ร้อนนะครับ อารมณ์แรง ขี้รำคาญนะฮะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้ว่าแฟนอารมณ์อ่อนไหวแปรปรวนเราก็พยายามอย่าไป ยั่วยุอย่าไปพูดอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจนะครับมันก็จะไม่ได้ทะเลาะกันนะครับก็เรียกว่าวันนี้พยายามคุยเรื่องสบายๆใจเรื่องดีๆนะครับนี่แหละมันจะช่วยลดแรงปะทะในวันที่อาจจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับเพราะว่าแฟนช่วงนี้อารมณ์แรงหรือเราอารมณ์แรงสักคนกันนะต่อมาฮะเรื่องของสุขภาพร่างกายครับปวดหัว เวียนศีรษะร้อนในเจ็บคอ ท่านอยู่ในวัยสวครับมีการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็จุดนี้จุกเสียดแน่นท้องนะครับ ต่อมาชาวราศีพิจิกครับ กิจกรรมฮะราศีพิจิกวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการจัดการเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยนะฮะการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาแนวโน้มโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับวันนี้ก็จริงๆก็เด่นในเรื่องของ การงานนะครับถ้าใครทำงานวันนี้ก็มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดี จริงๆนะ ถึงไม่ทำงานวันนี้ก็เหมือนดูยุ่งๆนะฮะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันจริงๆเป็นดาวการงานนะฮะ วันนี้ดาวอาทิตย์โคจรอยู่คู่กับดาวอังคารนะครับงานไม่ถูกกับดาวอังคารดันมาประกบเจอกันหรือภารกิจเนี่ยมันจะทำให้วันนี้มีเรื่องร้อนใจนะครับมีเรื่องแบบยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะฮะหรืออารมณ์ไม่ค่อยสบายใจกันนะฮะร่างกายฮอร์โมน แปรปรวนเลยทำให้ วันนี้ดูอารมณ์หงุดหงิดกับใครบางคนหรือเหตุการณ์บางอย่างนะครับฉะนั้นอย่าถือสาความ แล้วก็พยายามยืดหยุ่นนะฮะอะไรให้อภัยได้ก็ให้อภัยไม่งั้นเดี๋ยวคุณปวดหัวนะครับไม่งั้นคุณจะหงุดหงิดอะเพราะว่ามันจะมีคนทำให้เราอารมณ์เสียหรือหัวร้อนนะครับเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้เตรียมอารมณ์ไว้ แล้วก็ไม่ได้เตรียมไม่ใช่เตรียมชนกับเขานะฮะไม่ได้เตรียมทะเลาะกับเขานะฮะคืออย่าทะเลาะเบาะแว้งแล้วกันนะครับโอเคเนาะประการต่อมาครับแปลว่าช่วงนี้นะครับมุมดาวการงานผมสรุปให้ฟังวันนี้งานจะดูยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหรือภารกิจอะไรก็ตามมันก็จะ ดู วุ่นวายวุ่นวือหน่อยนะครับ อะไรทำได้ก็ทำอะไรทำไม่ได้อย่าไปเครียดนะฮะแล้วก็พยายามถ้าไม่ได้มีนัดหมายก็อยู่บ้านเฉยๆก็ได้นะฮะหรือว่าไม่ต้องทำกิจกรรมอะไรเยอะยิ่งทำกิจกรรมอะไรเยอะ แต่ละเรื่องมีปัญหาทั้งนั้นเลยนะครับมันเลยทำให้เราหงุดหงิดมากน้อยอยู่ที่ว่ากิจกรรมวันนี้เยอะแค่ไหนด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับระยะนี้ค่าใช้จ่ายนะฮะ ช่วงนี้ต้องระวังอย่างคือ มันมีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะครับค่าใช้จ่ายที่คาดไปถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นนะครับอยู่ๆก็โผล่มานะครับฉะนั้นระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยนะครับ โอเคเนาะ ประการต่อมาครับนอกจากเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ มันมีดวงที่เกี่ยวกับเรื่องของแต่ว่าไปค่าใช้จ่ายเนี่ยระวังอย่างหนึ่งคือของในบ้านเสียหรือพังหรือหายนะครับอันนั้นแตกอันนั้นร้าวไอ้ช็อตอันนั้นช็อตแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ฮะมันมีค่าใช้จ่ายจุกจิกแบบนี้นะครับ ก็ ระมัดระวังหน่อยแล้วก็เตรียมตังค์ไว้ด้วยนะนั่นมีเตรียม เขาเรียกค่าใช้จ่ายบางส่วนนะฮะที่นอกเหนือจากที่เราคาดการไว้ฮะจำเป็นต้องจ่ายในช่วงวันสองวันนี้นะครับโอเคเนาะต่อมาครับ บางทีมันจำเป็นนะอันนั้นเสียอันนั้นพังก็ต้องซ่อมนะครับต่อมานะครับเรื่องของ ความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดนี่ช่วงนี้โสดนี่ดวงดีนะถ้าสมมติว่าคุยหรือมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครนะฮะมันมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับคนโสดนี่ดวงโอเคเลย ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนฮะดาวความรักช่วงนี้เด่นนะครับ มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ มีโอกาสที่จะมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีในเรื่องของความสุขความทรงจำไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้แปลว่าทำอะไรก็ตามนะมันมีจุดเด่นเรื่องความรักด้วยกันนะฮะอันนี้ดีนะครับ แล้วก็แต่ระวังอย่างครับมันมีคนใหม่ๆ เตรียมจะเข้ามาหรือว่าใครบางคนอาจจะแอบชอบเราหรืออาจจะแอบชอบแฟนเรานะครับมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับโอเคนะ ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับ ปวดหัวร้อนในนะครับเจ็บคอแล้วก็ระวังกรดไหลย้อนท่านดีจะไวซอครับมีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับช่วงนี้ไม่ค่อยสบายสบายตัวครับ save ร่างกายหน่อยนะครับโอเคนะ สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ ระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายนะฮะมีเหตุให้ เราร้อนใจหรือมีเหตุให้เราแบบทุกข์กังวลใจกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงฉะนั้นช่วงนี้มีเวลาคอยจับตาดูแล้วก็คอยสังเกตเขาให้ดีๆเป็นพิเศษนะครับโอเคนะต่อมาครับ ชาวราศีธนูนะฮะเรื่องของ งานนะครับแน่จริงๆข้อดีนะคนราศีธนูใครทำงานด้วยนะครับ งานยังมีประสิทธิภาพดีอยู่สปีดงานได้ช่วงนี้พยายามเร่งงานนะครับถ้าใครที่ทำงานนะฮะยังเร่งงานได้อยู่อุปสรรคมีแหละแต่ว่าเดี๋ยวก็เคลียร์ทุกอย่างจบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอดาวการงานดาวการที่เรียกว่าดาวการงานคือดาวพุธนะฮะหลังวันที่6ไปแล้ว งานจะเริ่มชะลอตัว หรือเริ่มมีปัญหาทำอะไรมันจะหนืดหนืดฝืดฝืดช้าลงไปสักหน่อยนะครับ ก็เลยว่า ช่วงนี้ ก็รีบงานนะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้คุณต้องทำงานนะฮะก็เร่งงานหน่อยครับเพราะเดี๋ยวหลังวันที่6ก็คือตั้งแต่7ไปนะ งานจะเริ่มมึนๆแล้วนะเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าก็รีบหน่อยนะครับ3 4 5 6เนี่ยนะครับเร่งสะสมผลงานให้เต็มที่อยากเคลียร์อยากคุยอยากทำอะไรพิเศษก็รีบทำนะครับ แล้วก็ต่อมา ถ้าไม่ได้ทำงานนะครับวันนี้ มีอะไรที่อยากทำบ้างนะฮะอยากไปอยากกินอยากทานอยากเจอใครอยากจะทำอะไรพิเศษก็ทำนะฮะวันนี้มีความราบรื่นหรือว่ามีความสำเร็จในภารกิจที่ทำแล้วกันนะครับบางคนไม่มีงานทำนะครับง่ายๆคือไม่ได้ทำงาน แต่ว่ามีนัดนะครับโอเควันนี้นัดหมายแล้วก็ happy มีความสุขดีนะครับต่อมาครับเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะครับมันเป็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะครับฉะนั้นให้ safe หรือระวังเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยนะครับมันมารัวๆเลยนะบางทีทำให้เราแบบกังวล ทำให้เรารู้สึกแบบ เรียกว่าไม่สบายใจนะครับฉะนั้นระวังเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวนะครับอันนั้นเสียนี่พังอันนั้นหายหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะฮะ ช่วงนี้ มันจะมีใครบางคนนะครับที่จำเป็นต้องใช้เงินเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ การที่จะช่วยเหลือนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เอาเรื่องกันนะเรื่องเงินนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยนะฮะช่วงนี้คนธนูนะ มันมีดาวพุธโคจรทับนะฮะดาวศุกร์เสน่ห์โคจรเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับ แถมดาวอังคารดาวปุตตะโคจรวินาศนะครับจริงๆมันสัมพันธ์กับเรื่องของคนที่โสดก็จะมีคนเพิ่มเข้ามา หรือคนที่คุณคุยด้วยเขาจะเริ่มรุกนะครับรุกละ แต่ยังไม่ให้รุกคาด ก็แปลว่าเขาเริ่มที่จะเข้ามานะครับอยากใกล้ชิดอยากสนิทมากกว่าเดิมนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะอยากไปชิดใจอยากไปชิดกายอะไรก็ว่าไปนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับอย่าไว้ทางอย่าวางใจคนครับอย่าให้อยู่ ใกล้เรานะครับมากเกินนะครับ อันตรายต่อมาคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักในช่วงนี้ ดวงเด่นนะครับดาวคู่ครองโคจรทับอยู่นะครับช่วงนี้ก็มีโอกาสมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันนะครับอาจจะมีเหตุให้เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับ หรือว่ามีความสุขพร้อมๆกันอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าดวงความรักกับคนที่มีคู่แฟนแล้วความรักเด่นนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ จริงๆก็จะดูยุ่งๆหน่อยนะฮะอาจจะมีกิจกรรมทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันเป็นพิเศษนะครับก็ถือว่าแฮปปี้ดีนะโอเคนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้มีอาการปวดหัวร้อนในเจ็บคอท่านที่อยู่ในวัยสวครับอาการจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็อาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวดูแลร่างกายดีๆนะครับโอเคต่อมา บทสรุปนะครับคนราศี ตุลนะฮะ เสน่ห์ตุลเสื้อผ้านะครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนใจ ไม่สบายใจ หรือทุกข์วิตกกังวลใจนะครับมันจะมีตัวช่วยนะครับแถมดาวประจำตัว ถ้าเป็น แบตเตอรี่นะครับหรือเป็นแบตโทรศัพท์มันก็แบตเต็มนะครับ ฉะนั้นมันก็ลุยการแก้ปัญหาในต่างๆนานาได้ดีหรือว่าทำอะไรในช่วงนี้โอกาสประสบความสำเร็จก็มีเป็นพิเศษหรือจะขอให้ใครช่วยเหลือก็ยังพอได้อยู่นะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นคือวันนี้มีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับแล้วก็แต่นิดนะครับช่วงนี้ระวังอารมณ์ร้อนนะฮะ บางทีเจอเรื่องดีๆนะครับ วันนี้ทั้งวัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับเจอยั่วโมโหหรือว่าใครมาสะกิดต่อมอะไรบางทีทำให้เรื่องดีๆมันกลายเป็นมองว่าวันนี้ไม่เห็นดีก็มีนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังอารมณ์นะครับมันจะพานทำให้เราเสียโอกาสดีๆนะครับตัวนี้ใจเย็นๆแล้วกันนะอย่าทะเลาะแล้วกันนะฮะบางทีทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งนะครับแล้วบางทีมันพานทำให้ วันนี้ไม่ไปละ วันนี้ไม่ซื้อละวันนี้ไม่ทานละนะครับมันก็กร่อยกันทั้งบ้านนะฮะฉะนั้นวันนี้ระวังอารมณ์เนาะโอเคนะฮะ ตุลนี่เวลาอารมณ์ร้อนนี่ร้อนจริงๆครับน่ากลัวเหมือนกันนะทำให้บางทีแบบมีงอนนะฮะต่อมานะ โอเคต่อมาเรื่องของแต่ว่าเสื้อผ้านิดนึงครับคิดอะไรไม่ออกบอกเลยครับว่าใช้สีมงคลเป็นพิเศษนะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้านะครับคิดอะไรไม่ออกก็ใช้เรียกว่าดวงตานะครับคิ้วทรงผมให้เด่นไว้ก่อนนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะดวงตานะครับ โอเคต่อมาคนราศีพิจิกนะครับเสน่ห์พิจิกครับเสื้อผ้านะครับวันนี้ก็เน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากไว้ยังดีแต่งหน้าอ่อนๆนะครับกิจกรรมภารกิจมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ภารกิจสิ่งใดนะครับมีความราบรื่นมากกว่าปกติคุยเจรจาต่อรองพูดคุยหรือว่าโน้มน้าวใจคนสำเร็จนะครับ วันนี้ดาวพระจันทร์ฮะโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพเกี่ยวข้องกับสุภะนะครับแบบว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีคนช่วย แล้วก็มีข่าวดีๆมีลาภปากนะฮะวันนี้ได้ทานของอร่อยด้วยแหละ แล้วก็ช่วงนี้นะครับมันมีดาวที่คือดาวอังคารโคจรทับมันจะมีเหตุให้มีอารมณ์หงุดหงิดอยู่เล็กน้อยนะครับหรือใครเป็นคนมายั่วอารมณ์ยั่วโมโหเป็นระยะในช่วงวันนี้ต้องใจเย็น แล้วก็มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยนะครับก็ผมก็ห่วงเรื่องของ ร่างกายนะครับ ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยหรือใครทำให้เราเจ็บตัวนะครับหรือว่าโรคประจำตัวครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับชาวราศี ธนูนะฮะเสน่ห์ธนูเสื้อผ้านะครับวันนี้ก็เน้นสีเข้มๆโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจมีความคืบหน้าในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่ มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับไม่ค่อยสบายอกสบายใจทุกข์อุตโกนใจเดี๋ยวเคลียร์แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆนานาได้ด้วยดีเสมอนะครับ วันนี้นะครับมีดวงอย่างคือถ้าเป็นไปได้ครับมีอะไรให้คุยหรือทำอะไรด้วยตัวเองดีที่สุดนะฮะ ใช้ไม่วานใครยากหน่อยนะครับ ดาวเรือนภพปุตตะโคจรจุดแบ่งวินาศนะครับอยู่คู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยช่วงนี้ระวังลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงป่วยไข้ไม่สบายดูแลร่างกายดีๆแล้วก็ระยะนี้มีสิ่งจำเป็นข้อหนึ่งนะฮะคือมันมีคนนะครับช่วงนี้ขอให้เราช่วยเหลือนะฮะฉะนั้นอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยแต่ว่าระวังช่วยแล้วตัวเองเดือดร้อนก็เบรก safe นะครับหรือปฏิเสธได้ก็ควรปฏิเสธนะฮะแล้วก็ประการนะครับในช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับ สุขภาพร่างกายนะครับอาจจะนอนไม่พอหรือมีปัญหาอะไรก็ตามทำให้ป่วยไข้ไม่สบายได้ง่ายฉะนั้น save ร่างกายด้วยนะวันนี้จะ ใช้ร่างกายเยอะนะครับ อะไร save ได้ก็ save นะครับแล้วก็พยายามระวังทำอะไรมันมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลานะฮะทำอะไรช้าๆได้กันนะอย่าทำอะไรที่เสี่ยงๆนะครับโอเคนะครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับถ้าที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีฮะส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดให้สำเร็จครับเดินทางปลอดภัยนะฮะมีเรื่องดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับไปเลยครับมีความสุขมากเป็นกำลังใจครับ ลุยสู้ต่อสวัสดีครับ